นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สรัสสังสเสนังสพันตุงนริตังปริตานุภาโวสดารคันตุเต ภริตตวานเมตังสเมตาภารัน ตาอาวิคิตติตาปริตังพนันตัวสักเขกาเมจรูเปคิริสิขรัตตเตจันตาริเควิมาเนดีเปรัตเทจะคาเมตรุวนคหเนเกหาวัตุมหิเขเตภุมมาเตียนตุเดวาชรัตระวิสเมยกกตพนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสะทโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนากาโรอายัมภารัน ตาธัมมัสสวนากาโรอายัมภารันตา ธัมมัสสวนากาโรอายัมภารัน ตา เอาละครับผู้ชมครับก็ ทักทายท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่การส่องตัวเลขจอมปลวกตรงนี้ที่นครพนมนะครับงวดที่ผ่านมาได้สองเก้าสามก็เข้าสามเก้าเต็มๆนะฮะงวดนี้ก็ได้เอามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านตามกันต่อเนื่องอีกแล้วนะครับอ่า เลขแม่นเราก็ตามกันต่อนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านกันดูนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งให้ธูปที่ทีมงานจุดลงไปนั้น ใกล้จะหมดก่อนแล้วก็ตัวเลขขึ้นตรงบริเวณนี้ก่อนนะฮะเราจะได้สังเกตตัวเลขทั้งบริเวณที่เราจุดธูปขอหวยไว้ด้วยนะครับ ธูปขอหวยด้วยแล้วก็บริเวณที่เราทาแป้งด้วยนะฮะทักทายผู้ชมทางบ้านครับผมนะครับเนื่องจากทางนี้คลื่นไม่ค่อยดีคลื่นไม่ค่อยมีก็เลยวันนี้ ผมก็เลยอ่ะลงเป็นวิดีโอให้นะครับ ฝนตกอากาศค่อนข้างที่จะนะฮะอากาศก็มีส่วนหนึ่งแล้วก็สิ่งสำคัญเลย โทรศัพท์ทูล่มทางฝั่งนครพนมทางฝั่งข้างแม่น้ำของแม่น้ำโขงตรงนี้นะครับ ทักทายผู้ชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับต้องบอกว่านี่เป็นรายการที่จะนำมาซึ่งการค้นหาตัวเลขเอามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านกันทุกๆงวดกันด้วยนะฮะกับผมอาจารย์แมนหรือว่าแอดมินแมนนั่นเองนะครับกับพวกเราทีมงานนะฮะสมาคมหวยภาคอีสานนะครับ ไลฟ์สด นี้ทางช่อง YouTube สมาคมหวยประเทศไทยกันด้วยนะครับผมบรรยากาศลมเริ่มมาลมเริ่มมานะฮะลมแรงๆเริ่มมาแล้วก็น้ำแดงที่เราถวายให้เกิดปฏิกิริยามีการเหมือนมีการดูดขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ นะฮะมีการดูดขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็ลมพัดมาเป็นช่วงๆแต่ผมเห็นตัวเลขแล้วส่วนหนึ่งนะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกสักครู่นะฮะอดใจรอสักนิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะธูปกำลังจะปรากฏขึ้นมาแล้ว ตัว ตัวแรกเหมือนจะเป็นเลขเจ็ดนะฮะ ตัวต่อมายังไม่ค่อยชัดเจนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ วันนี้จะเอาเน้นๆเลยไม่เอาหลายตัวนะสาธุสาธุปู่นะฮะ เน้นๆเหมือนงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาได้สองเก้าสามก็เข้าอยู่นะครับเก้าสามนะฮะงวดนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะไม่เอาเยอะ ไม่เน้นหลากหลายนะเน้นเอาเน้นๆเลยนะ เอาไม่เกินสองคู่ได้ไหมไม่เกินสองคู่ได้ไหมสาธุสาธุ ไม่เกินสองคู่ได้ไหมสาธุสาธุไม่เอาเยอะ นะฮะท่านผู้ชมจะได้มีแนวทางกันแบบเน้นๆ สลับงวดนี้กันด้วยนะครับ งวดที่ผ่านมาเต็มๆทีเดียวอ่ะงวดนี้ก็ตามกันต่อเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปให้นะฮะสำหรับคนที่สนใจที่จะเอาไปร่วมลุ้นกันนะครับตอนนี้โผล่ขึ้นมาแล้วตัวที่สองกำลังเห็นแค่หัวนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ใครเข้ามาอย่าลืมกดแชร์นะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับ มาแล้วครับส่วนหนึ่งมาแล้วครับส่วนหนึ่งมาแล้วครับ ส่วนหนึ่งมาแล้วฮะ เหมือนจะเป็นสามเจ็ดสามหรือเปล่าเจ็ดสามหรือเปล่านี่อีกสักครู่นี่อีกสักครู่กำลังจะดูกันอยู่นะครับ ลมแรงๆพัดมาเป็นช่วงๆนะค่อนข้างขนลุกทีเดียวท่านผู้ชม อ้าวเทียน เทียนก็แบบดูดูจากเทียนดูจากเทียน นะฮะลมมาเรื่อยๆไงเทียนก็มีปัญหาเหมือนเหมือนจะ เหมือนจะดับไปอย่างนั้นเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะตัวเลขกำลังขึ้นนะตัวที่สองนะ มาแล้วครับตัวที่สองเห็นลางๆขึ้นมานะฮะ ทักทายผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่การส่องตัวเลขกับจอมปลวกขอนตะเคียนนะฮะจังหวัดนครพนมตรงนี้กันด้วยนะครับผมเจอกัน อยู่ทุกๆงวดกับผมแอดมินแมนกันนะครับเดินทางกันวันนี้เมื่อวานนี้ก็ทัวร์นครพนมนะฮะ เมื่อวานไปที่เรือมาเรือใหญ่นะฮะวันนี้ก็ตามต่อเลยที่นี่เลยนครพนมนะครับมาเมื่อวานเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานอยู่บึงกาฬนะฮะเมื่อวานอยู่บึงกาฬ อ่าอยู่เหนือสุดทางฝั่งนู้นเลยนะฮะบึงกาฬกับเรือใหญ่นะฮะได้มาแล้วนะครับสี่คู่เน้นๆนะฮะ วันนี้มาทัวร์ที่นครพนมนะครับริมแม่น้ำโขงเหมือนกันนะฮะกับขอนตะเคียนที่มีจอมปลวกเกิดขึ้นตรงนี้ผมพาตามกันต่อเลยนะฮะ เรียกว่าต่อเนื่องนะฮะกับการส่องตัวเลขในทริปนี้นะครับเพื่อนำตัวเลขในส่วนของงวด สิบหก สิงหาคมนะฮะสองห้าหกสาม มาฝากท่านผู้ชมทางบ้านกันด้วยอ่าตัวที่สองเป็นเจ็ดเนี่ยตัวที่สองเป็นสองนะครับตอนนี้เจ็ดสองมาแล้วฮะ เจ็ดสองมาแล้วฮะตัวที่สามจะเป็นเลขอะไรครับเดี๋ยวสักครู่ได้รู้กันอย่างแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเสร็จแต่ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับดูตรงนี้เสร็จแล้วจะพาดูบริเวณที่เราทาแป้งกันด้วยท่านผู้ชมจะได้เห็นกันชัดๆจะๆกันไปไปเลยนะ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะเข้าไปใกล้ๆอันนี้ยังไม่ใกล้พอยังไม่ใกล้พอยังไม่ใกล้พอ อือหือ ยังไม่ใกล้พอนะฮะ นี่เลยนี่เลยนะครับ นะรอดูซิว่าจะเป็นตัวไหน จริงๆมันก็มีตัวเลขอยู่โอ้ยนะฮะ ตัวเลขตรงจอมปลวกก็ขึ้นอยู่นะครับเอาเอาเอาเดี๋ยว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  เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยท่านผู้ชมดูดิ ผมเห็นผมเห็นสี่เจ็ดอะ สาธุสาธุขอให้มาเน้นๆขอให้เป็นตัวเลขชัดๆสาธุสาธุ ลูกหลานจะได้มีโชคมีลาภปลดหนี้กันนะฮะ สาธุสาธุสาธุ ว่ายังไงเห็นได้ยังเห็นได้ยัง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนะฮะ มาแล้วครับตัวเลขมาแล้วครับทุกชมครับ มาแล้วครับตัวเลขมาแล้วครับ ผมเห็นสี่เจ็ดนะฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อสี่สองเจ็ด สี่สองเจ็ดเฮ้ยสามตัวสี่สองเจ็ดสาธุสาธุ สาธุ สี่สองเจ็ดนะครับแล้วก็มีสี่เจ็ดนะฮะ แล้วก็มีสามเจ็ดที่ผมเห็นนะครับโอเคอู้ชัดเจนมากชัดเจนมากนะฮะ ชัดเจนมาก เรียกว่าแบบ มาแบบค่อนข้างที่จะแบบ เนื้อเนื้อเลยว่าอย่างนั้นนะฮะ มาให้เห็นกันแบบนี้ ชัดๆจะๆกันไปเลยเดี๋ยวผมจะได้ลงไปให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันด้วยนะครับ อืม เลขทูบเลขทูบเดี๋ยวดูเลขทูบก่อน เลขทูบนะฮะเลขทูบจะเป็นตัวไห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 นลุ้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 นเลยฮะลุ้นเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เก้าหรือว่าศูนย์ครับเก้าหรือว่าศูนย์ครับ เก้าหรือว่าศูนย์นะฮะ มีโอกาสเป็นทั้งเก้าและศูนย์ ศูนย์หรือว่าเก้า เก้านะครับ เก้านะฮะทุกชมครับเป็นเจ็ด เป็นเลขทูปเป็น เจ็ดสองเก้านะฮะ เจ็ดสองเก้านะครับเลขทูปนะครับ ผมกำลังดูตัวเลขเพิ่มเติมอยู่นะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคชัดเจนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปบริเวณที่ผมมาร์กแป้งเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะว่าตัวเลขนั้น ตั้งแต่ตอนแรกที่ผมมองดูอยู่ก็ยังเห็นคงเห็นความชัดเจนของตัวเลขที่ปรากฏขึ้นมาอยู่บริเวณนี้ผมเห็นสามเจ็ด อ่าโผล่ขึ้นมาแต่ถ้าเป็นถ้าเป็น ถ้าเป็นสามตัวนะผมเห็นสี่สองเจ็ดนะฮะ สี่สองเจ็ดค่อนข้างชัดเจนกันอยู่ก็เลยจะโอเค เอาเป็นตัวนี้มาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะให้เป็นแนวทางอย่างแน่นอนนะฮะ อ่าได้มาแล้วล่ะ ใครเห็นตัวไหนรอติดตามสักครู่หนึ่งรอติดตามสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบกันนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูเปรียบเทียบกันนะฮะ สาธุสาธุถ้าเป็นตัวนี้จริงๆขอให้นะฮะลมพัดมาแรงๆทีเถิดนะฮะท่านผู้ชมจะได้มั่นใจในในในตัวนี้สักทีหนึ่งนะฮะ มองยังไงก็เป็นเหมือนเหมือนเลขสี่ตรงนี้เหมือนเลขสี่ตรงนี้ เหมือนเลขสี่อ่ะเหมือนเลขสี่ เหมือนเลขสี่อ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนสี่ยังไงก็เป็นสี่ สี่สองเจ็ด หรือเฮ้ยตัวนี้เหมือนเหมือนข้างก่อนก่อนเลขเจ็ดมันเป็นเลขหกอ่ะ ขอให้เกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นเถิดขอให้ลมพัดมาแรงๆเฮ้ย ลมพัดมาแรงๆป่ะ สาธุสาธุ ลมพัดมาแรงๆทีเถิดนะฮะ โอเค สาธุสาธุโอ้ยตัวเลขชัดๆขึ้นมาให้ลูกหลานได้ มั่นอกมั่นใจทีเถิดนะฮะจะได้ปลดหนี้ปลดสินกันในงวดนี้สาธุขอแม่นๆตรงๆสามตัวตรงๆของงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกสามกันด้วยนะฮะ จะได้มีโชคมีลาภกัน นะฮะลูกหลานก็ลำบากกันเหลือเกินช่วงโควิดนี้นี่หลายคนก็ตกงานก็มีนะฮะสาธุสาธุ เน้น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 สาธุสาธุ สาธุ เทียนเป็นไงบ้างเทียน ลมก็พัดอยู่เรื่อยๆนะฮะ เมื่อกี้ก็แรงไหมก็แรงอยู่นะฮะซึ่งลมก็พัด แรงๆแบบนี้อยู่ปกติอยู่แล้วนะฮะ เอ๊ยยังไงหรือว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่หรือยังไงครับสาธุ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า แต่ลมก็พัดแรงอยู่เมื่อกี้แรงอยู่นะแรงอยู่นะ แรงอยู่นะ สองเหมือนเป็นเลขสอง โอเค โอ้ยลมพัดแรงมากแรงมากครับตอนนี้มาแล้วครับ มาแล้วฮะ ได้ยินเสียงลมไหมฮะได้ยินเสียงลมไหมครับ โอ้ยสาธุสาธุตัวนี้แน่เลยสาธุอ้าว ท่านมา confirm ให้พวกเราแล้วนะฮะทุกชมครับกับตัวเลขนี้ อืม เดี๋ยวนะ มันมีตัวเลขอยู่ตรงนี้เลยนะผมกำลังดูอยู่ โอเคนะฮะได้มาแล้วครับตัวเลขครับจุมครับ ได้มาแล้วนะฮะค่อนข้างชัดเจนนะฮะ งวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆนะฮะจอมปลวกขอนตะเคียนจังหวัดนครพนมครับงวดนี้ตามกันต่อสิบหกสิงหาคมสองห้าหกสามนะครับ ได้มาเน้นๆครับสี่สองเจ็ดนะฮะ สี่สองเจ็ดนะครับนะเน้นๆกันเลยเห็นกันจะๆเมื่อกี้นี้แล้วก็เลขทูปก็เห็นเจ็ดสองเก้านะครับผมสำหรับคนที่จะร่วมนะฮะสำหรับคนที่จะร่วมสมทบทุนรายการล่าหาหวยนะครับสามารถร่วมมาได้ที่ธนาคารกสิกรไทย ที่ธนาคารกสิกรไทยครับเลขที่หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด แปด แปดนะฮะ สำหรับใครที่จะร่วมสมทบทุนรายการล่าหาหวยกับการเดินทางออกนอกพื้นที่กับทีมงานนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆค่าน้ำมันค่าธูปค่าเทียนค่าของไหว้ค่าทีมงานต่างๆนะฮะ นะครับสามารถร่วมกันมาได้ที่ธนาคารกสิกรไทยนะครับเลขที่ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด แปด แปด กันด้วยนะครับ ได้เนาะได้เนาะ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมจดก่อนหลายคนเพิ่งเข้ามาหลายคนเพิ่งเข้ามายังไม่ได้จดยังไม่ได้จด ผมได้สั่ง สั่งแกะไว้นะฮะสำหรับ ที่ผมเกริ่นไว้เมื่อคืนนี้เน็ตหมดไปไม่จบนะฮะผมได้สั่งแกะ องค์ปู่วิรูปักโขจากหยก จากหยกเนไฟนะฮะหยกเขียว หยกชนิดเดียวกันกับพระแก้วมรกตที่กรุงเทพนะฮะหยกแคนาดานั่นแหละนะครับหยกเนไฟหรือว่าหยกแคนาดานะครับหยกที่มีมูลค่าสูงนะฮะหายากมากๆนะครับ ผมได้สั่งแกะไว้นะฮะทำไม่เยอะประมาณห้าสิบองค์นะฮะนะครับได้สั่งแกะนะครับให้เป็นองค์ปู่วิรูปักโขสวยงามนะฮะเดี๋ยวจะเอามาให้ชมนะฮะในวันต่อๆไปนะฮะให้ช่างทำงานเสร็จก่อนนะครับ ได้สั่งแกะไว้นะฮะทำไม่เยอะนะครับ หยกมีมูลค่าสูงมากนะฮะผมจะไม่ให้ไม่ให้เกินองค์ละ ไม่ให้เกินองค์ละ สามพัน นะฮะจะไม่ให้เกินนี้นะฮะนะครับ อ่า มีมูลค่าสูงจากหยกเนไฟหรือว่าหยกแคนาดาหยกเขียวมรกตนั่นแหละท่านผู้ชมครับสวยงามมาก สั่งแกะไว้นะฮะ นะครับสั่งแกะไว้ไม่กี่องค์นะฮะเอาไว้สะสมนะครับเป็นบารมีของตัวเองด้วยนะครับเอาไว้เสริม นะครับเสริมโชคลาภนะฮะนะฮะเสริมบารมีดวงต่างๆนะครับเสริมมงคลเสริมเรื่องค้าขายนะฮะการทำมาหากินเงินทองไม่ขัดสนเอาไว้เสริมตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวจะมาให้ชมให้ช่างแกะเสร็จก่อนนะครับ หลายคนเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวให้ให้ชมก่อนนะให้ชมก่อน ใครเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวให้ชมก่อนนะฮะ ที่ผมวงไว้ให้นะเน้นๆนะฮะทุกชมครับที่ผมวงไว้ให้นะเน้นๆนะ นะครับส่วนใครที่จะร่วมนะฮะอ่าใครที่จะร่วม นะครับเดี๋ยวผมเขียนก่อน อ่านะครับ ส่วนใครที่จะร่วมนะฮะ ใครที่จะร่วมร่วมแกะพระแก้วมรกตนะครับหน้าตักสิบเก้านิ้วสามารถร่วมมาได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ครับเลขที่ห้าสี่เจ็ด สองแปดสองแปดสองสองศูนย์นะครับ ใครที่จะร่วมแกะนะฮะพระแก้วมรกตจากหยกแคนาดานะฮะหยกมรกตหยกเขียวนั่นแหละนะครับหรือหรือว่าหยกเนไฟนะฮะก็สามารถร่วมกันมาได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่ห้าสี่เจ็ด สองแปดสองแปด สองสองศูนย์กันได้นะครับผมจะถวายในวันที่ยี่สิบเก้าในวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกกันยานะฮะ จะถวายวันที่ยี่สิบหกกันยานะฮะท่านผู้ชมนะครับ เดือนหน้าเดือนหน้าเดือนหน้า ถวายกันนะฮะจัดงานกันนะฮะ ถวายแล้วก็ รับมอบนะฮะที่วัดภูมิข้าวเอาไว้ให้ทุกคนมาสักการะบูชาพระแก้วมรกตนะฮะขนาดเท่าองค์ขนาดเท่าองค์ที่อยู่กรุงเทพนะฮะ อ่าหยกชนิดเดียวกันขนาดเท่ากันสิบเก้านิ้วเท่ากันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะจบไลฟ์สดแล้วนะครับ ประมาณเท่านี้สวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยถูกหวยด้วยเบอร์สาธุสาธุนะโมพุทธายะ